สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังค่ะ เตือนลูกหลานระวังให้มาก รปภ.เห็นข้อความเข้า ให้กู้เงิน กดเข้าไปทีเดียว หมดตัว นายวันดีสาโม อายุ 55 ปี ชาวตำบลภูเวียง อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น อาชีพพนักงาน รักษาความปลอดภัยบริษัทแห่งหนึ่ง ในเมืองขอนแก่น เปิดเผยว่า เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 64 ที่ผ่านมา มีคนส่งข้อความมายังโทรศัพท์มือถือทางแอปพลิเคชัน LINE ว่าตนเป็นผู้โชคดีได้รับสิทธิ์กู้เงิน 300,000 บาท แรกๆไม่สนใจอะไร แม้จะต้องการเงินมาช่วยซ่อมแซมบ้านให้แม่ที่อำเภอภูเวียง เนื่องจากเกรงว่าจะถูกหลอก แต่ไม่นานก็มีข้อความส่งมาอีกครั้ง จึงทักกลับไป ซึ่งฝ่ายนั้นพยายามส่งข้อความกลับมาให้กรอกรายละเอียด จากนั้นวันที่ 5 กรกฎาคม 64 แจ้งกลับมาว่าได้รับอนุมัติตามวงเงินกู้ 50,000 บาท ดอกเบี้ยร้อยละ 2 ผ่อนเดือนละ 1,200 บาท ระยะเวลา 24 เดือน แต่ต้องโอนเงิน 2,000 บาทเป็นค่าลงทะเบียน เมื่อโอนเงินแล้วแจ้งกลับมาว่าอยู่ระหว่างรอดำเนินการ ต่อมาวันที่ 16 กรกฎาคม 64 แจ้งกลับมาว่าต้องโอนเงินเพิ่มอีก 3,000 บาทเป็นค่าเอกสาร จึงหลงเชื่อโอนไปอีก และในวันเดียวกันนั้น มิจฉาชีพได้หลอกอีกว่า ตอนนี้เงินกู้พร้อมโอนแล้ว แต่ต้องชำระเงินผ่อนงวดแรก และค่าโอนรวม 2,000 บาท พร้อมบอกว่าอีก 10 นาทีจะโอนเงินกู้ให้ และให้รหัสมากดเงิน ตนไปกดเงินพบว่าไม่มีเงินเข้าบัญชี พยายามติดต่อกลับไปแต่ไม่สามารถติดต่อได้ จึงรู้ว่าน่าจะถูกหลอก นายวันดีได้เล่าอีกว่า หลังจากที่ไม่ได้รับเงิน และติดต่อฝ่ายนั้นไม่ได้ ก็พยายามติดต่อกลับไป ผ่านไป 2 สัปดาห์ เงินใช้จ่ายไม่มี เหลือเงินในบัญชีแค่ 6 บาท รวมถึงค่าห้องพักก็ต้องค้างจ่าย จนเจ้าของห้องนำกุญแจมาล็อกห้อง ต้องขับรถจักรยานยนต์ไปกลับขอนแก่นภูเวียง ระยะทางเกือบ 200 กิโลเมตร ตอนนี้ลำบากมาก จากนั้นจึงได้นำหลักฐานแจ้งความที่สภ.เมืองขอนแก่น โดยตำรวจรับเรื่องและสอบสวนเบื้องต้น ต่อมาได้ไปร้องที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดขอนแก่น พร้อมกับเข้าร้องสื่อ เนื่องจากตอนนี้เดือดร้อนจริงๆ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก siamnews.com ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ กรุณากดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระแสข่าวดังด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ